การเลี้ยงไก่ไข่ย่อมรู้กันดีว่าส่งกลิ่นรบกวนต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งไม่ง่ายเลยกับการที่ต้องดูแลไก่ไข่นับแสนตัวไปพร้อมๆกับลดกลิ่นรบกวนต่อสังคมรอบข้าง และนี่คือราชาไก่ไข่ที่เปลี่ยนมูลไก่ให้เป็นรายได้หลักล้าน
เราเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่นะครับใช้ชื่อว่าบริษัท คิงส์เอ้ก ประเทศไทยจำกัดนะครับหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปหรือว่าราชาไข่ไก่ โดยธุรกิจของเราได้ขยายกิจการมาจนปัจจุบันมีไก่ไข่ สองแสนเจ็ดหมื่น ตัว ปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของกลิ่นนะฮะในเรื่องของมูลไก่ไข่ซึ่งปริมาณการเลี้ยงเป็นหลักแสนตัวทำให้เรามีมูลไก่ไข่ที่เยอะมากๆไม่สามารถระบายออกได้ทันนะครับบางช่วงทำให้เกิดกลิ่นรบกวนชาวบ้านนะครับแล้วก็เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมอยู่บ้าง ปัจจุบันเรามีกองทุนสิ่งแวดล้อมเราได้ใช้บริการของธนาคารกรุงไทยนะฮะเรื่องจากเราสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะฮะแล้วก็มีดอกเบี้ยที่ต่ำนะฮะแล้วก็จุดคุ้มทุนที่เป็นไปได้ก็มองแผนไว้ว่าอาจจะมีการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยการใช้ถังคอมโพสต์ในการหมักมูลไก่ให้กลายเป็นปุ๋ย เพราะว่าการหมักนี่มันเบ็ดเสร็จในเรื่องของ การแปรสภาพจากมูลไก่เป็นปุ๋ยโดยที่ไม่มีของเสียหลังจากนั้นอีก ภายในสิบวันมูลไก่ก็จะแปรสภาพกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพสูง ก็อยากแนะนำผู้ประกอบการทั่วไปนะฮะที่สนใจในเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมซึ่งไม่ยากในการขอกู้และของบประมาณในส่วนนี้นะครับเพียงเรามีใจที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมเท่านั้นนะฮะ
และทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนของเสียให้มีมูลค่า เปลี่ยนมูลไก่กว่า ห้าร้อย ตันต่อเดือน ให้เป็นรายได้กว่า ห้า ล้านบาทต่อเดือน และยังเป็นการทำธุรกิจที่ลดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย กรุงไทยเคียงข้างไทยสู่ความยั่งยืน